เล่นพระแท้เนี่ยอย่างที่พี่บอยบอกรวยช้าแต่รวยนานนี่คือเรื่องจริงผมอยู่ในวงการเนี้ยผมเห็นทั้งคนมาและคนจากไปคือคนที่จากไปคือคนที่กึกกักกึกกักกึกกักอย่างเงี้ย มันทำให้จากไปโดยอัตโนมัติระหว่างที่ผมสร้างตัวเพื่อนๆเชื่อไหมผมแอบคิดนะเฮ้ยกูคิดถูกไหมเนี่ยที่กูเดินทางสายตรงแล้วกูเล่นพระแบบเนี้ยกูเล่นพระแท้อย่างเดียวเลยกูไม่หมกเม็ดกูไม่ยัดลูกค้าทำไมกูไม่รวยสักทีวะทำไมมันเหนื่อยจังวะนะบางทีผมน้อยใจนะเฮ้ยไลฟ์สดเรามันก็มาตรฐานนะพระเราตั้งใจคัดมาให้อย่างดีทำไมถึงคนซื้อน้อยจังวะทำไมถึงไม่ไปใส่ราคาอะไรกันก็ไม่รู้อะไรเงี้ยบางทีก็ เคยน้อยใจนะเฮ้ยหรือว่าเราจะเล่นแบบนั้นดีกว่านะครับณตอนนั้นนะณตอนที่ผมเป็นหนี้เป็นสินอยู่นะมันก็เป็นบททดสอบของเรานะเพื่อนๆเชื่อไหมผมเนี่ยไม่ได้ตอแหลนะผมกล้าพูดต่อหน้าบารมีครูบาอาจารย์เนี่ย นะครับตอนช่วงแรกๆเนี่ยคือแค่ผมไม่บอกอะช่วงแรกๆที่เล่นพระใหม่ๆอะสมมุติว่าขายเนี่ยขายที่สนามเนี่ยแค่ผมไม่บอกว่าพระองค์เนี่ยผิวใหม่อะ ในใจผมแม่งรู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง บอกเขาดีป่าวะ เอ้ยหรือให้เขาดูเองนะแต่ตามสนามมันต้องดูเองอยู่แล้วไงแต่มันก็มันรู้สึกผิดในใจอะนะฮะมันมันทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ย ผมแม่งต้อง ต้องเดินทางสายตรงว่ะมันจะได้ มันรวยช้าหน่อยไม่เป็นไรหรือมันอาจจะไม่รวยก็ได้ไม่เป็นไร เราเล่นตามที่เรามีความสุขดีกว่า